ลำไยไหทองคำเปิดภาพนุ่งบิกินี่เช็คอินทะเลภูเก็ตอุ๊ยตากล้องใครกันนะ ลำไยไหทองคำแจกความสดใสในบิกินี่เช็คอินภูเก็ตเอ๊ะใครแชร์ภาพให้นะเซ็กซี่ละมุน ลำไยไหทองคำอวดลุคสุดแซ่บริมทะเล นักร้องลูกทุ่งสุดฮอตลำไยไหทองคำทำโซเชียลร้อนฉ่าอีกครั้งหลังเจ้าตัวโพสต์ภาพใส่บิกินี่สีสันสดใสขณะพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ตงานนี้แฟนๆแห่กดไลค์กันรัวๆพร้อมคอมเมนต์ชื่นชมในความสดใสปนแซ่บของสาวลำไย แจกความสดใสหลายช็อตแฟนๆแห่ทักใครถ่ายให้ ในภาพที่ปรากฏบนอินสตาแกรมส่วนตัวของลำไยเธอมาในชุดบิกินี่เดินเล่นชายหาดโป๊ท่าท้าลมทะเลเรียกได้ว่าแต่ละช็อตถูกถ่ายออกมาอย่างสวยงามมืออาชีพทำเอาอดสงสัยไม่ได้ว่าใครคือช่างภาพส่วนตัวของทริปนี้ กลิ่นความรักลอยมาหรือแค่ไปเที่ยวคนเดียว แม้ลำไยจะยังไม่เผยตัวตนของตากล้องปริศนาแต่ก็มีแฟนๆหลายคนแอบลุ้นว่าเธออาจจะไปพักผ่อนกับใครบางคนเป็นพิเศษหรือเปล่าเพราะการถ่ายภาพออกมาได้ดีขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นแค่ภาพเซลฟี่ธรรมดาแน่นอน งานนี้จะมีเรื่องราวหวานๆซ่อนอยู่หรือไม่คงต้องรอลำไยมาเฉลยด้วยตัวเองแต่ที่แน่ๆทริปภูเก็ตครั้งนี้เธอทำเอาทะเลร้อนฉ่าขึ้นอีกระดับจริงๆ